เลย ผมง่วงนอนครับ <laughs> ผมง่วงครับผมง่วง เฮ็ดหยังกันดมกันเอาแก้ว อุ๊ยอุ๊ย เอาเอา เอาเออ
กันเฮ็ดลูกเขา
สวัสดีค่ะสวัสดีแม่ FC ทุกท่านนะคะ เบิ่งพุ่นอะแม่
นี่ภาพงามๆได้เลย
แม่เพิ่นอันยุทธหัตถีกันเด้นี่พุ่นลูกสาวเพิ่นเป็นกรรมการ
มันลองเบิ่งใจกันว่าใจไผใจไผ
เอา
อย่าตีกันเด้ออีแหม่มันว่า
เบิ่งลูกสาวไปกันไว้
เอ้ย เออ
อย่าตีแม่
อย่าตีกันเด้
พุ่นน่ะ
คอยอย่าตีแม่คอยนะ
อว่า
พุ่นเอา เพิ่นดมกินกันให้ฮู้กันไว้พุ่นนู่นเฮ็ดอีหยังก
ของเจ้ามีขนายบ่พ่อใหญ่
ัน
บ่อยากจะบ่มี
เฮ็ดอีหยังกัน
คือกันกับแม่ละเพชรข่อย
มีซีรีส์
เฮ็ดอีหยังกันพุ่นโอ้โห พุ่นแม่หางดีจับปากจับหัว
คันได้ตีก็ตีเขาก็แย่อยู่เหมือนกัน
ยุทธหัตถีกันบ่ฮึสิดมกินกันอีหยังน้อยบัดนี้เนาะ
ลามไปต้นไม้เลยเกี่ยงเขาลั่นดีไป
อืมอืม
บ่มีแสงบ่มี
อืม
เจ้าของหน้าคือบ่เพิ่นเครียดบ่เครียดหรอกเนาะ
อืม
มันบ่มีนี่ดอกบ่มีขนายดอก
เคาะเล็บ
เปลือกไม้บ่รุดเนาะ
มารุ่น
งั้นว่าหมู่มีขนายเนี่ยเปลือกไม้เขารุดเนาะ
อืม
เจ้าของหน้าเพิ่นว่าเจ้าอย่ามาเด้อหน้าข่อยข่อยบ่ให้เจ้ามาเลยได้
เออ พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอ้า
สวดเบิ่งลูกชาย
พุ่นเอาแม่เพิ่นก็อั่น ค้ำเบิ่งค้ำเบิ่งว่า อยู่ไสน้อลูกชายอยู่ไสน้อ พุ่นน่ะ ป๊าดพี่แก้วตาแม่ ไปจกหูแม่หางดีโอ้ยแม่หางดีคันหูบ่ล่ะ ไปแล้วแม่เพิ่น ไปแล้ว โอ้ย ได้หญ้าได้อ้อยฟ้าวมาให้กินแหน่พุ่นเพิ่นพุ่น พี่แก้วตาปกติเดี๋ยวเพิ่นนอนดีแท้ๆเลยพี่แก้วตา นอนมื้อหนึ่งหลายเที่ยเด้เพิ่น บ่คือแหนมตุ่มเด้แหนมตุ่มนี่โอ้ยลางมื้อก็บ่นอนจักเที่ยก็มี นอนคราวเดียวก็ตื่นนี่ มื้อนี้เด้อ มื้อนี้คราวเดียวก็ตื่นพุ่น
นี่
จ้องกันละพุ่น
หลายดีแขกเต็มเฮือน
พอเพิ่นยกมือควักกัน
นี่ฮะตัวนี้สิกัดกันเลย
มาเอา อย่างทางนี้ทางนี้ทางนี้
นี่จุกปากเขาแล้ว
พุ่นน่ะ บ่เป็นหยังดอกพี่เดือน โอ้ ผู้บ่าวหนุ่มรูปหล่อ
เว้นเอาล้อรถมันมาให้ลุงหน่อยดิ เอามาลองนั่งหน่อย
หุ่นดี
เดี๋ยวกิ้งมาลูกกิ้งมา
ผู้บ่าว เตือน สาวแก้วแล้วก็บ่าวเม่ง พุ่นน่ะกอดกัน อ่ะ โอ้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  สาวห้าวสาวห้าว เอาดมกัน ดมกันดมกัน พุ่น พี่แก้วตา มิ่งเพิ่นก็นิ่ง ยืนนิ่งเลย ผมง่วงนอนครับ <laughs> ผมง่วงครับผมง่วง เฮ็ดหยังกันดมกัน
อย่า หยอกกันได้เด้อหยอกกันได้แต่หามเฮ็ดกันเด้อ
ดมกัน หยอกกันหยอกกันได้อยู่ หยอกกันค่ะหยอกกันพอละเอ้า
ต่างคนต่างมีลูกน้อยเด้อเพื่อนเด้อ
ต่างคนต่างมีลูกน้อย มีลูกบ่าวมีลูกสาว มีลูกบ่าวมีลูกสาว เพิ่นก็หยอกกันโอ้ ป้าคนแก้วตาไปจกปากอีก พุ่นน่ะพุ่นน่ะว่าอืออืออือ อืออืออือ
หมุยบันห้ามเลยอยู่นี่ก็อยู่เป็นนะ
เนาะ
ที่เผาอยู่ เอาไปไว้ตากแดดจะน่ากับเขาว่าอีกโอ้ย
แก้วตาจกหูกัน จกหูแม่หางดีเนาะพุ่นน่ะพุ่นน่ะแก้วตาเฮ็ดอิหยังแบบนั้นจ้าครับผม
ฮะ
สาวแก้วสาวแก้ว อุ๊ยอุ๊ย
แต่ตัวผู้ตัวใหญ่มันเป็นอย่างตัวหน่อยที่ยัน
เอานี่ก็มา โอ
ไปกัดมือ้ลูก
คันแขวที่เนาะ
อ่ะ
จกไปจกมาก
เขาคันแขวเลยคันแขวนี่จกมือหลายแล้วกัดนิ้วจะน้อยด้วยนะ
คันแขว จกไปจกมากอะ ซ้ำพ่อใหญ่พริกแล้วเนาะ
ผมเคยถือคือกันเลยพ่อใหญ่ ป้อนอาหารน่ะแต่บ่แม่นหมูนี่ดอกรุ่นก่อนๆน่ะป้อนอาหารนะงับเอานิ้วโป้แตกเนี่ยแหละ
อันนี้เพิ่นก็ไปจกหูเขาหน่อยว่าพุ่นจกแล้วจกไป จกถึงหมองขั้นบ่ล่ะครับ สาวแก้ว
แก้วชอบจกหูจกหัวอะไร
จกถึงหมองขั้นบ่ครับ พุ่นบักเต่าเพิ่นก็ไปยืนยกโอ้ สาวห้าวสาวห้าว อ่ะกอดกอดแม่หางดีกอด จุบน้ำแน่จุบน้ำแน่ โอ้ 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 โอ้โอ้ โอ้ ยุทธหัตถี ยุทธหัตถีกันนั่นน่ะ สาวแก้วสาวแก้ว เบิ่งเต่ามิ่ง คน แม่เดือนฉาย คนเอาจกปากกันอีกแล้วเอา ถ้าเบิ่งเด้อ เอา เออเออ
คันว่าแม่น้ำเพชรนะ คันเฮ็ดลูกเขานะยุ่งยุ่งยุ่งใส่ได้แม่น้ำเพชรว่าคือแม่ฉายแม่ฉายเขาสิ
<chuckles>
เฉยๆแน่แม่น้ำเพชรนี่
หยอกกัน หยอกกระเช้าเย้าแยกันหุ่น อันนี้กรรมการ
เด้กรรมการเนี่ยเสือสีน้ำเงินเนี่ย
กรรมการเสือสีน้ำเงินบ่
ครับ
กรรมการกรรมการ เอาจกจกจก หอมกันจกกัน พุ่นอันนี้กรรมการกับมัน จกหัวพ่อใหญ่พริกอยู่นี่ละจับหัว เอา โอ้แม่กับลูกคือกันเนาะ มักจกหู
ยกหัวยกสูง
อุ้ย หอมกระเทียมก็ไปแล่นละขายนำทางพุ่นละเด้อ <laughs> ให้เขาจกให้เขาดมลูกแน่ ขอบคุณแม่แม่ FC นะคะที่เข้ามาชมคลิปวิดีโอนะคะ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์กดแชร์1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะ ขอจบคลิปน่ารักไปเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ